คุณประทีปนะคะ หลายคนก็ตามข่าวเธอก็เป็นชาว
อ๋อจำได้
แอล จี บี ที คิว อะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บเงินเก็บทองซื้อเงินเออซื้อทองใส่ มันเป็นสิทธิ์ของเราเนาะว่าเราจะซื้อทองใส่เท่าไหร่ก็ได้ ในเมื่อมันเป็นเงินของเรา มันเป็นทองของเรา แต่ผลปรากฏแบบนี้ว่าคือคนอื่นเขาไม่ได้มองแบบนั้นนะคะ มันล่อตาล่อใจคนที่ไม่มีความโลภในตัว
ครับ
เขาถูกฆ่านะคะ แล้วก็ทองที่สวมใส่ทั้งตัวเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ บาทก็หายไปด้วย
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าวันนี้ก็เรียกสอบไปประมาณสักสิบปากแล้วนะคะแล้วก็มีหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ถือว่ายังคงเป็นผู้ต้องสงสัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
โอ้
มันมีพิรุธอะไรหลายอย่าง
ครับ
นอกจากนี้คิดว่าวันนี้น่าจะรู้ตัวแล้วล่ะค่ะ ว่าฆาตกรที่ไปฆ่าคุณประทีปเป็นใคร ความคืบหน้าในคดีนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน มีคนไปเจอศพของนายประทีปคงทวีอายุ หกสิบสาม ปี ถูกฆ่าโหดค่ะ คือคนร้ายเนี่ยแทงที่คอซึ่งมีความลึกถึง เจ็ด เซนด้วยกันนะคะ จุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักของตัวเองด้วย อยู่ในพื้นที่ของตำบลนาบัว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทรัพย์สินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใส่เงินสดโทรศัพท์มือถือสร้อยคอทองคำแหวนกำไลหายไป โดยเฉพาะทองอะค่ะ คุณผู้ชม เขาใส่ทองรวมๆกันทั้งตัวเนี่ยประมาณ ยี่สิบ บาทได้ ทีนี้ตำรวจสงสัยคนใกล้ตัวนะ ต้องเป็นคนรู้จักกับคนตายนี่แหละค่ะ ไม่อย่างนั้นจะเข้ามาถึงในบ้านพักได้อย่างไร
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอพิสูจน์หลักฐานอย่างเช่นเรื่องของ ดี เอ็น เอ ค่ะ อย่างวันนี้ตำรวจเปิดเผยว่าได้สอบปากคำบุคคลไปแล้วทั้งหมด สิบ ปากด้วยกัน อย่างวันแรกเนี่ยหลังพบศพเขาไปสอบปากคำทั้งหมด หก คน ก็จะมีนายเบนซ์ นายเบนซ์เนี่ยอายุ สิบห้า ปีเขาเป็นวัยรุ่นที่ไปนั่งเล่นเกมอยู่ที่หน้าบ้าน
อืม ออกไปใช้ ไวไฟ
ไปใช้ ไวไฟ ที่บ้านของหน้าบ้านของผู้ตายนะคะ ก็คือไปเล่นในวันที่พบศพด้วย สี่ มิถุนายน อีกคนนึงชื่อว่านายภูมิค่ะ นายภูมิอายุ สิบห้า ปี ไปหาตัวของผู้ตายในวันที่ สาม มิถุนายน แล้วก็นั่งเล่นเกม เขายืนยันว่าเขาอะกลับบ้านไปนะคะ กลับถึงบ้านเนี่ยในช่วงเวลา สี่โมงครึ่ง ส่วนอีกคนนึงชื่อว่านายวิทยา หรือว่านายยาว คนนี้เป็นเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ติดๆกันเลยใกล้กันมาก อีกคนค่ะ รายที่สี่ก็คือนายกุ้งค่ะ นายกุ้งคนนี้เอาแหวนไปจำนำ มันมีหลักฐานยืนยันว่าวันเกิดเหตุอยู่ในที่ทำงาน
อืม
ส่วนอีกคนค่ะ นายวีหรือว่ารุ่งระวี คนนี้เขาจะเป็นญาติของตัวของผู้ตาย ซึ่งเคยไปกู้เงิน หนึ่งแสนบาทไปทำธุรกิจ แต่ธุรกิจของเขาเนี่ยมันเจ๊งค่ะ
ครับ
มันล้มละลายค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองด้วย แล้วก็อ้างว่าเจอผู้ตายครั้งสุดท้ายวันที่หนึ่งพฤษภาคม ส่วนคนที่หกชื่อว่านายกฤษณะ เป็นเพื่อนของเอ่อเพื่อนชายคนสนิท
อืม
กับผู้ตายไปมาหาสู่กันเป็นประจำ แต่ว่าเจอกันครั้งสุดท้ายปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตำรวจไปเรียกสอบเพิ่มอีกสองคนเมื่อวานนะคะเป็นรายที่เจ็ดชื่อว่านายบุญพันธ์หรือว่าเหน่งอายุสี่สิบสามปีคือคนนี้เขามีประวัติว่าชอบดื่มสุราค่ะก็คืออาจจะมีนิสัยคือเมาแบบนี้ส่วนอีกคนนึงค่ะชื่อว่าตัวของนายวิทยาให้การชอบดื่มสุรากับนายวิทยาซึ่งนายวิทยาเนี่ยให้การว่าไม่ได้ไปบ้านของนายประทีปนานแล้วและนายแก๊ปค่ะอายุยี่สิบห้าปีมีข้อมูลบอกว่าโทรหาตัวของนายประทีปผู้ตายวันเกิดเหตุแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายเพียงแค่โทรไปเท่านั้นส่วนวันนี้นะคะก็มีการเรียกสอบเพิ่มค่ะอีกสองคนค่ะซึ่งสองคนนี้ก็จะเป็นรายที่เก้ากับรายที่สิบมีนายชุอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้วก็นายจักรอายุสี่สิบเอ็ดปีทั้งสองคนนะคะเป็นเพื่อนของนายวีนายวีคนที่บอกว่าเป็นญาติของผู้ตายแล้วก็ไปกู้เงินมาแสนหนึ่งแล้วล้มละลายอะค่ะเขาอ้างแบบนี้ว่าไปกินเหล้าด้วยกันคือตัวนายวีอ้างว่าเขาเนี่ยมีคนรู้คนเห็นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะและก็ไปกินเหล้าด้วยกันกับสองคนนี้
อืม ครับ อืม อืม
จึงต้องส่งสองคนนี้ค่ะไปสอบปากคำเพิ่มด้วย
อืม ทีนี้เขาก็เริ่มเขาเรียกตีวงให้มันแคบลง
ค่ะอืม
ใครที่ให้ปากคำแล้วไม่น่าสงสัยก็คัดออก
ค่ะ
นะฮะแต่เมื่อคืนเนี่ยคุณผู้ชมย้อนไปนิดเดียว ดูเหมือนตำรวจยังสงสัยนายวีอยู่นะ
ค่ะ
นายวีก็คือญาติใช่ไหมที่ไปกู้เงินแสนหนึ่งมาทำธุรกิจเอาเจ๊งอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ วีหรือลุงระวีบ้านก็ห่างจากบ้านผู้ตายไปประมาณห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่เขาสงสัยก็ไปตรวจค้นที่บ้านนะฮะใช้สารลูมินอล
อืม ค่ะ
ลูมินอลก็คือสารเรืองแสงคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นตามภาพยนตร์
อ่า
ที่เขาไปฉีดๆแล้วมันถ้าเป็นคราบเลือดมันจะเห็นเรืองแสงขึ้นมาเลย
ค่ะ
ไปเจอจริงๆในห้องน้ำไปเจอคราบเลือดอยู่เล็กน้อยแต่ยังไม่ยืนยันนะครับ
อืม
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่าหรือเป็นคราบเลือดอะไรจริงหรือไม่นะครับเพราะว่ามันก็มีอีกหนึ่งข้อจำกัดก็คือ อาจจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำเป็นไปได้หรือเปล่านะครับส่วนถุงมือไม่เจอคราบเลือด
อืม
ตำรวจก็เลยอ่ะเขายึดเอาไว้ตรวจต่างไว้ตรวจต่อก็มีพวกรองเท้าแตะสีดำในวีเนี่ยก็ยึดไปด้วยนำไปเทียบเคียงกับรอยเท้าที่ไปพบรอยเท้าผู้ต้องสงสัยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ปั๊มไปเลยบริเวณบ้านของผู้ตายคือนายประทีปนะครับ
อืมทีนี้ค่ะความคืบหน้าช่วงบ่ายของวันนี้เลยค่ะพันตำรวจเอกกิติเชษฐ์ศักยภาพวิชานนท์ท่านเป็นรองผู้บังคับการผู้กำกับสืบสวนสภเอ่อเอ่อของจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านได้บอกแบบนี้ค่ะว่าจากการทำงานของตำรวจชุดสืบเนี่ยคือเขาสงสัยตัวของนายวีที่สุด
ครับ
ชุดสืบสงสัยตัวนายวีที่สุดนะคะก็คือรุ่งระวีแล้วก็มีการยึดตู้เซฟมันเป็นตู้ขนาดใหญ่เลยซึ่งเป็นของนายวีอะค่ะเอาไปตรวจสอบตู้เซฟเนี่ยเขาจะมีระบบเหมือนกับล็อกสองชั้นผลปรากฏว่าชั้นแรกเนี่ยเปิดไม่ได้นายวีบอกว่าตู้เซฟผมก็จริงแต่ผมจำรหัสไม่ได้
อืม ครับ
แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปตามช่างอะค่ะมาทำการเปิดนะนะคะ เดี๋ยวรอผลของการเปิดก่อนเปิดไปแล้วมันจะมีอะไรที่มันน่าสงสัยอยู่ในตู้เซฟหรือเปล่า
อืม
แต่ตำรวจก็ยังฝากย้ำอยู่นะคะ แม้จะสงสัยในวีเป็นพิเศษแต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าในวีจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้เสียชีวิตนะคะ
อ่า ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวรอ ดี เอ็น เอ ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับที่คาดว่าวันนี้ก็น่าจะรู้
ค่ะ